วันเกิดพี่นัท
เออเออถามไม่ถูกเรื่องฟุตบอลนะ
อ่า ที่ผ่านมา
จริงๆก็ก็ไม่ได้อะไรพิเศษกันมากมายเพราะก็ได้คุยกันไปแล้วว่าเราก็มีการฉลองเทศกาลกันเรียกว่ามีวันพิเศษที่ให้กันค่อนข้างเป็นประจำอยู่แล้ว
เห็นว่าพากันไปทำบุญอะไรกันด้วยใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับ ก็ไปทำบุญนะครับเพราะเราก็ถือว่าเอ่อวันเกิดจริงๆเราไม่ได้นึกถึงตัวเองเท่าไรหรอกเพราะว่าอย่างคุณนัทก็นึกถึงคุณแม่วันเกิดจะต้องไปหาไปหาคุณแม่เพราะว่าเป็นวันที่คุณแม่เอ่อเจ็บแล้วก็ทรมานที่สุดในการคลอดใช่ไหมแล้วเราก็ไปทำบุญเราก็ทำบุญให้กับเอ่อเจ้ากรรมนายเวรต่างๆให้กับคนที่เราต้องการอยากจะให้ผมว่า
ค่ะ
มีของขวัญอะไร
คือแค่นั้นมันก็มันก็อิ่มแล้วแต่ส่วนเอ่อตอนค่ำก็มีทานข้าวกันกับแบบเพื่อนๆสนิทญาติพี่น้องกันธรรมดาแค่นั้นเองครับ
มีของ
ไม่
แล้วมี
ขวัญอะไรให้
ไม่มีอะไรพิเศษ
ของขวัญพิเศษมีไหมคะ
เอ่ออืมมีมีให้ล่วงหน้าไปบ้างแล้วมีให้ล่วงหน้าไปบ้างแล้วแต่ไม่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันเนาะคือจริงๆมันก็เป็นแบบสิ่งแทนใจบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรแค่นั้นเองอะครับ
มูลค่าสูงอะไรอย่างงี้ <laughs>
เอ่อก็เอ่อเป็น <clears throat> ก็เป็นสิ่งที่เขาชอบงี้ดีกว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบดีกว่าครับ
เป็นเครื่องประดับใช้ชีวิตประจำวันหรืออะไร
<laughs> คือผู้หญิงต้องคู่กับเพชรอะนะเอออานะเราก็บอกแค่นี้แล้วกันนะไม่รู้ว่าจะยังไงมากมายหลายกะรัตไหมคะพี่
ไม่บอกกะรัตใช่ไหมคะ
ก็เหงื่อตกอะครับ <clears throat> ก็ต้องทำงานเอ่อจ่ายค่าเพชรอะครับ <chuckles>
เออ เออเขาถือว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมคะตัวตัวพี่นัทพอเห็นว่าพี่อั้มให้อันนี้มา
ครับ คือจริงๆก็ไม่ได้เป็นการเซอร์ไพรส์อะไรกันหรอกครับเราก็รู้ว่าเขาชอบไงเราบอกโอเคถ้างั้นก็ถือเป็นล่วงหน้าวันเกิดไปแล้วกันนะบวกปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> รวมรวมรวบยอด
รวมๆรวบยอดไปครับ
เลือกนานไหมคะพี่อ้ำกับของขวัญ
อ๋อไม่นานเขาเลือกเองครับ
อื
<chuckles> คือเขาไปเลือกดูแล้วเขาชอบอะไรเงี้ยผมมีหน้าที่ในการที่จะต้องแบบจัดการเคลียร์ออกมาจากร้านให้ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับ
ม จ่ายตังค์
ถ้าแบบนี้วันเกิดพี่อั้มพี่นัทต้องให้อะไรที่แบบ คืนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืมผมขอไว้ขอเพื่อนๆทุกคนไว้ว่าวันเกิดผมไม่ต้องเอาของขวัญอะไรมาให้พอดีผมกำลังจะเอ่อเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าไงไปสร้างสะพานอ่าบันไดพญานาคขึ้นโบสถ์ที่จังหวัดอุดรก็เลยขอว่าไม่ต้องเอาอะไรมานะถ้าใครเอาของขวัญมาปุ๊บผมจะปรับตังค์เท่าของขวัญเป็นสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยคือผม
เพราะยี่สิบ
<clears throat> ขอแค่ใส่กล่องทำบุญแค่นั้นเองครับ
อันนี้เป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่นัท
ใช่ครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ
ทำไมถึงไปทำบุญที่วัดนี้นะคะที่ไม่ได้ยิน
ก็ผมมีพระอาจารย์ที่นับถืออยู่ท่านท่านประจำเอ่อท่านท่านอยู่ที่อุดรใช่ไหมครับแล้วท่านก็กำลังจะสร้างวัดนี้ขึ้นมาซึ่งก็ยังขาดเอ่อหลายๆอย่างอยู่ของที่วัดเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำนะเราทำได้เราก็อยากจะบอกบุญทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอขอเป็นเจ้าภาพตรงนั้นไป
อันนี้เริ่มหรือยังคะหรือว่า
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเดี๋ยวจะเอาซองมาแจกนะ
อ่า
วันเกิดก็ไม่ต้องให้อะไรกันนะอาครับ
พี่อ้ำคะขออนุญาตถามถึงเรื่องผู้จัดเห็นบอกว่าเหมือนไม่ค่อย work เท่าไหร่ทางเรื่องผู้จัด
อ๋อยังเหรอครับจริงๆยังไม่ได้เริ่มอะไรกันเลยก็เป็นการแบบเอ่อศึกษาข้อมูลคุยกับเพื่อนคุยกับอะไรกันไปแค่นั้นเองเพราะว่าจริงๆงานตอนนี้ก็เรียกว่า ยังไม่มีเวลาไปไปทำเลยมากกว่าครับ
แนวโน้มความเป็นไปได้มันจะขนาดไหนยังไงพี่อ้ำ
เอ่อจริงๆมันก็คือห้าสิบห้าสิบอะนะเราก็บอกไม่ได้ทุกอย่างแต่ณวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่างานหลายๆอย่างเรียกว่าเจ็ดวันทุกวันนี้ก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างเต็มแต่ก็ศึกษาข้อมูลไว้แต่ก็ดูๆไว้บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบ เอ่อจะไม่ทำเลยเสียทีเดียวเอาว่าเมื่อพร้อมเมื่อมีเวลาก็ก็อาจจะ ลงมือทำเต็มที่ครับ
เขาบอกว่าเหมือนเราสอบไม่ผ่านการเป็นผู้จัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้สอบอะไรเลยยังไม่ได้เข้าห้องสอบยังไม่ได้เริ่มทำเลยด้วยซ้ำไปคือแค่คิดๆกันคือถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยคือเราตั้งใจว่าเราจะต้องทำให้มันดีที่สุดทำเมื่อเราพร้อมทำเมื่อประสบการณ์เราเราพร้อมเต็มที่เพราะฉะนั้นก็เลยแค่พูดคุยกันลองดูเรื่องว่าเรื่องไหนเราชอบบางเรื่องบางทีบางคนบอกมาเราก็ยังไม่ชอบก็มีเราก็เฉยๆไปก่อนก็ศึกษาหาข้อมูลกันไปก่อนครับ
ยังไม่ถึงกับแบบต้องพักวงการ
ยังยังยังครับยังครับเมื่อเวลาพร้อมมากกว่าเพราะตอนนี้ มีหลายอย่างที่ที่ต้องดูแลและจัดการเพราะว่าเรื่องของสุขภาพคุณนัทก็เรียกว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า ถ้าเกิดว่าทำละครเรียกว่าคงจะไม่มีเวลาที่จะไปดูแลตรงนั้นกันนะครับครับ
ขนาดยังไม่ทำยังมีคนมองขนาดนี้เรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็เป็นเรื่องปกติเลยครับจริงๆเป็นเรื่องปกติเพราะเดี๋ยวนี้ก็นักแสดงหลายๆคนก็ก็ผันตัวขึ้นมาเป็นผู้จัดใช่ไหมใครที่ไม่เป็นทุกคนก็จะต้องเกิดคำถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะจะเป็นมันเป็นเรื่องปกติครับไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไร
พี่นัทว่าไงบ้างคะพี่อ้ำเคยคุยเรื่องนี้กันไหมว่าแบบจริงจังว่าเออถ้าเป็นผู้จัดแล้วเวลาของเราจะยังไง
คือจริงๆแล้วพี่นัทไม่อยากให้ให้ให้ทำ
อืม
<chuckles>
ทำไม
คือเอาแค่ผมถ่ายละครในวันนี้ผมยังต้องเดินทางแบบเรียกว่าชีพจรลงเท้าอ่ะ อ่าพฤหัสออกจากบ้านทำงานแล้วกลับมาอีกทีวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาจันทร์อังคารพุธก็มีเวลาทำอย่างอื่นก็น้อยลงอยู่แล้วคือถ้าเราต้องไปคุมเองแล้วผู้จัดต้องดูแลในทุกขั้นตอนเนี่ยครับมันไม่เหมือนนักแสดงขนาดนักแสดงเรายังต้อง ใช้เวลาเยอะผู้จัดนี่เยอะกว่าอีกหลายเท่าแต่จริงๆก็อย่างที่บอกครับคือถ้ามีเวลาถ้าพร้อมถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ก็อาจจะเป็นอีกอีกอีกทางเลือกหนึ่งครับ
กลัวเขาไม่มีเวลาไอ้กลัวพี่อ้ำไม่มีเวลาให้พี่นัทอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออคือเขากลัวว่าถ้าท้องขึ้นมาแล้วจะ นึกออกไหมคือเป็นผู้จัดแล้วเวลามันค่อนข้างแบบ เราต้องไปดูแลตรงนั้นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกว่าคิดจริงจังไหมคะว่าแบบว่าเออยังคุยกับพี่นัทว่าพร้อมเป็นเออ
อีกกี่ปีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คืออย่างที่ผมบอกอะคือมันมันอาจจะเกิดขึ้นไวๆก็ได้หรือมันอาจจะแบบเอ่ออีกสักระยะก็ได้มันอยู่ที่ความพร้อมเป็นหลักเลยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ณตอนนี้ตารางการทำงานมันค่อนข้าง fix อยู่ อยู่มันก็เลย ยังไม่ได้เกิดขึ้นณตอนนี้อาจไม่แน่บางทีสองสามเดือนหน้าผมมีเวลาว่างมากขึ้นมันก็อาจจะแบบเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหม
แล้วมีวางแผนไว้ไหมคะพี่อ้ำว่าอยากมีน้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อยากมีวันนี้เลยครับ จริงๆก็อยากมีเรื่อยๆแหละใช่ไหมเพราะว่ามันก็ มันก็ถึงเวลาแหละง่ายๆทุกคนถามว่าแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่จะท้องสักทีจริงๆอยากจะตอบว่าอยากท้องวันนี้เลยใช่ป่ะแต่มันมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างเดียวฉะนั้นก็ ก็เอาเป็นไปเรื่อยๆตามธรรมชาติ
ถึงขั้นต้องไปขอไหว้ไหว้พระขอพรไหมพี่
ครับ ก็มีนะครับขอพรเรื่องอื่นๆก็มี มีก็มีเรื่องอื่นๆหลายเรื่องแหละแต่เรื่องนี้ก็รวมไปด้วยแค่นั้นเองครับ